ตามติดชีวิตพอสมารับพอสกลับบ้านนี่ พอมาถึงก็หลับแล้วนะฮะ วันนี้กินข้าวที่นี่ไหม ไปซื้อเนื้อย่างมาเหมือนเดิม โอ้โหดูหน้าดู โอ้ยคนเพิ่งตื่นให้อาบน้ำแล้ว โอเคครับอาจจะติดเหลืองนะฮะเพราะว่าต้องดับ วันนี้แม่ลุงมารับนะฮะ แม่ลุง ยาเป้าเป็นคนเลี้ยงนะยาเป้ายาสม นะ <laughs> คุณย่าเตรียมน้ำไว้แล้ว ครับก็เดี๋ยวให้อาบน้ำครับเดี๋ยวติดเหลืองนะฮะ โอเคครับ ครับระหว่างที่รอพอสนะฮะถ่ายมีตังก่อนมีตังโอ้ลงคลิปหลายคลิปแล้ว ตอนนี้ ดูดีมาก ครับก็ถ่ายรอนะฮะในส่วนของ
เอารถไปเนี่ย ยังบอกว่า
น้องพอสอาบน้ำ ครับก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อชุดสีฟ้าโอ้โห ไม่ธรรมดา ก็มารับโดยเฉพาะเลยนะฮะ หวีผมหล่อก่อนครับก็คลิปนี้ไม่มีนะฮะมารับพอสอย่างเดียว นะครับก็จบคลิปเพียงนี้ ดูชิวๆกับมีตังนะ โอเคพอสบ๊ายบายหน่อยจบคลิปเพียงนี้ครับพอส อ้าว ไม่บ๊ายบายเลยเราเล่นกับหมาเล่นกับหมาโอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายอีกทีพอส บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยโอเคครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า